โอเคครับผมก็กลับกันมาอีกครั้งครับในเกม Ragnarok Online นะวันนี้ก็จะมา สอนคำสั่ง เช็ค item มอนสเตอร์นะครับผมก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมมา กิจกรรม Level Up รับ item ฟรีกันด้วยนะครับ60ถึง99 นะ นี่ครับ 60 ครับป้าใบกันตาย1ใบครับ70ครับเบล70ป้าใบกันตาย1ใบครับไอเยสเป็ด80 90 99 ยังไม่ได้นะโอเค เราก็มาเริ่มกันเลยฮะก่อนอื่นครับ สมมุติว่า เราจะไปล่ามอนสเตอร์สักตัวหนึ่งนะ เราอยากรู้ว่าเอ้ย rate drop มันเท่าไหร่เราไม่ต้องเข้าไปที่หน้าเว็บครับเราก็กดคำสั่งครับกดปุ๊บ แต่เราต้องรู้ชื่อมอนสเตอร์ก่อนนะกด at ครับ กด at เลย M I แล้วก็ชื่อมอนสเตอร์สมมติ map ใหม่มานะก็ไปล่า มอนสเตอร์กล่องของขวัญกันก็พิมพ์ คุกกี้ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยครับ item ที่จะ drop จากมอนสเตอร์มีอะไรบ้างนี่ครับ ขึ้นมาเลยครับ คุกกี้นี่ velvet cookie 15% Pearl 0.45% ซากอน 2% Hood 0.25% Gift box 0.05% แล้วก็ โคโบ โบนะโบคือ เป็นเวทเป็นเส้นอะโบแปลว่าเวทเป็นเส้นโอเคเลี้ยว3อันนี้ 1% แล้วก็ Red Herb 17% Christmas Cookie Card นะฮะ 0.02% เหมือนมันจะไม่คูณ drop นะ เดี๋ยว เปลี่ยนตัวก่อนเหมือนเคยเห็นตัวอื่นมันคูณ drop อยู่นะ at mi โอเค P I C คิกกี้โอเคนี่พิกกี้การ์ด 7% 7% ไม่บวก drop แล้วเนี่ย รอบก่อนเห็นมันบวก drop อยู่นะ at mi อะไรดีล่ะ ออก lady ผมไม่ต้องเว้นหรอมั้ง ชื่อผิดพลาดต้องเว้นเหรอ ครับ ต้องเว้นนะออก lady โอเคไม่คูณ drop แล้วนะ ไซฟ้า iron earring 0.01% หมวก 0.01% โอเค อันนี้สุดท้ายฮะสำหรับคนที่ ล่า พวกดอกนะ เป็นอะไรดี Yellow Herb Yellow Plant PLANT ปั้ง นี่ฮะ Yellow 55% Flower 10% Shoot ต้นไม้อ่อน 10% ลำต้น stem อันนี้เกตของ Wormtail 3% Single Plant 0.05% ฟูบ 5% แล้วก็ Romantic Flower 0.02% นะ โอเคครับผมก็คำสั่งครับ @mi นะครับผมในการเช็คข้อมูล monster นะฮะของที่จะ drop นะ ก่อนเราจะไปล่านะว่ามีอะไรบ้างนะ มันก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลย Defense 100 เลือด 10 นะ มีเลือด 10AGI เท่าไหร่ VIT เท่าไหร่ เราไปดูตัวแรกก่อนคุกกี้นะ ปึ๊บ ตัวแรกคุกกี้นะครับผมมีเลือด 950 นะเลเวล 25 นะ EXP จะได้ 930 job 564 hit 62 ฟรี 60 Strength 1 AGI 35 VIT 20 INT 53 DEX 37 Luck 90 นะ เอ้ย สงสัยว่า Ghosting มีหรือเปล่า มีการ์ด drop ไหม อันนี้สงสัยมากเลย @MI OST RING เนี่ย Ghosting ผมพิมพ์ถูกนะ โอเค ลงมาข้างล่างสุดปุ๊บ มาแล้ว Fabric Ghost Banana 0.50 Keep Close 0.25 โอเค Dead Bat 5% Obu Box 0.10 Imperium 0.30 นะฮะ ไม่มีการ์ดนะครับผม ไม่มีการ์ดนะ Ghosting การ์ดไม่ drop นะ ในข้อมูลนี้การ์ดไม่มี drop นะครับผม สงสัยจะโดนแบนการ์ดอยู่นะครับ Angering ปึ้ง โอเค Angering การ์ดมีนะ นี่ Angering การ์ดนะ Angering การ์ด drop นะ Ghost ไม่ drop นะ Ghost แบนนะ โอเคสำหรับคนที่ล่า Angering ล่าได้นะ Angel Wing นะครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคำสั่ง MI ครับผมก่อนจะไปล่า monster นะ เราก็สามารถเช็คได้เลยว่าของ drop ไม่ drop นะ เราไม่ต้องไปตีให้เสียเวลาฮะ เอ้ย อันนี้สงสัยอีกเรื่องหนึ่งฮะ มีแมวเข้าแมว drop กุหลาบไหม ILD ROSE ปึ้ง โอเค ดอกกุหลาบครับ 0.50% ครับอุ้ย มอนเยอะอยู่นะ แมว นัทเชลฮะไอโรชาโด ที่จับชอนชอนฮะ แล้วก็ อะไรอ่ะ Big Ribbon 0.02% Windrose Card นี่ฮะ map แมวนะสำหรับใครจะไปล่าดอกกุหลาบนะ นี่เลยกด World Map ขึ้นมาครับปึ้มนี่ครับ อยู่ซ้ายบนนี่เลยครับ นี่ map นี้เลย จะมี Windrose Windrose เกิดนะฮะนี่ ทางซ้ายของกิฟเฟนครับนี่อยู่นี่เลยออกซ้ายมาขึ้นบนนะหรือขึ้นบนออกซ้ายก็ได้ฮะ นี่ครับ โอเคครับผมก็ สำหรับ คลิปคำสั่งนี่ครับสำหรับคนไม่รู้นะ ก่อนจะไปล่ามอนเตอร์ MI ครับ @MI ครับ เช็คมอนเตอร์ก่อนจะออกลาดตระเวนนะครับผมก็ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือน เพื่อให้ได้รับชมคลิปก่อนเป็นคนแรกนะครับผม ไว้พบกันใหม่ครับ เก็บความรู้คลิปหน้าฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม